วันนี้นักข่าวก็ตามถามเรื่องนี้แหละครับปฏิกิริยาหลังจากที่เมื่อวานนี้ พรรคเพื่อไทยโอ้โหเดี๋ยวเอา พลรบระดับขุนศึกนะสมัยก่อนไงขุนศึกฝั่งธนขุนพลกทม
อืม
ขุนศึกฝั่งธนก็คือคุณเฉลิม แต่ขุนพลกทมท่านก็วายชนไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะแต่คุณเฉลิมนี่ยังอยู่แล้วเมื่อวานนี้ออกมาซัดคุณอนุทินแหลกเลยเมื่อวานนี้
ให้ไปเป็นฝ่ายค้านเลย
นะแต่คำว่าแหลกในที่นี้คือ ท้าตีท้าต่อยนะ
ค่ะ
เหมือนสมัยก่อนเลยอะ <laughs> สมัยก่อนเลยท้าเปิดเวทีที่ศรีสะเกษคนละอำเภอนะเนี่ยเอาไหมนะท้าสู้เลยแล้วเตรียมไปเป็นหัวหน้าผู้นำฝ่ายค้านนะอนุทินไปนั่งโน่นไปเตรียมไปสำรวจที่นั่งในสภาไว้
ค่ะ โอ้โฮ
ซีกฝ่ายค้านกับพรรคประชาธิปัตย์
โอ้โฮ
เพราะว่าเพื่อไทยจะแลนด์สไลด์
เออ คุณเฉลิมนะ
พูดคำภาษาอังกฤษไทยคำอังกฤษคำเมื่อวานนี้นะสไตล์เดิมเลยคุณเฉลิมเมื่อวานนี้
ค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลวันนี้ออกมาตอบคำถามฮะนักข่าวก็ถามถึงกรณีที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง บอกว่าเนี่ยไปเตรียมหาที่นั่งในซีกฝ่ายค้านเอาไว้เลยนะแล้วก็ท้าเปิดเวทีปราศัยที่ศรีสะเกษแข่งกันเลยนะ ไปฟังลีลาการตอบของคุณอนุทินฮะตอบแบบนิ่มๆโอ้โหแต่เป็นมวยเนี่ยคนละสไตล์ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าโต้กลับได้คะแนนแค่ไหนเดี๋ยวลองฟังฮะ
อีกไม่เกินหกเดือนก็รู้แล้ว เนาะ
แต่เขามาขิงใส่เราแบบนี้ รู้สึกยังไง
ก็ผมบอกแล้วไงก็อาเหลิมอืม
ดูเหมือน มั่นใจว่าเลือกตั้งรอบหน้ายังไงเราก็ยังอยู่รัฐบาล
ปิดไว้ก่อน ปิดประตูที่เปิดไว้ทำไมเรา
เปิดไมค์ดิ สสพลังประชารัฐหลายคนนี้เรามั่นใจว่าเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยเราก็ยังเป็นรัฐบาลอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> ประชาชนตัดสิน
ดูเหมือนเขาจะขู่ที่ศรีสะเกษมากเลยเมื่อวานนะ
เหรอ
ครับ
บอกว่าทำปราศัยในภาคอีสานครั้งแรกจะไปที่ศรีสะเกษแล้วก็ให้ภูมิใจไทยเปิดเวทีแข่งกันนะคะ
อ๋อ ที่ศรีสะเกษ อ้าวเขาก็ มีสสในพื้นที่กันอยู่แล้วแต่ละคน วันนี้อย่าอย่าไปอย่าไปเราอย่าไปคุยเรื่องขัดแย้งเรื่องอะไรพวกนี้เลยเราต้อง คือ พรรคการเมืองก็ต้องอยู่กับร่องกับรอยนะ คือถ้าจะมาบริหารบ้านเมืองเนี่ยสิ่งแรก ที่ควรจะทำก็คือการทำความขัดแย้ง การทำความเป็นฝักเป็นฝ่าย นะครับแยกขั้วกันชัดเจนเนี่ย ควรจะ ถ้าเกิดบอกว่าจะทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วก็ยังมานั่ง แบ่งขั้วแบ่งฝ่ายอย่างนี้มันก็มันก็ เหมือน อะไรอ่ะ พูดอย่างคิดอย่าง ทำอย่างนี้มันไม่ได้หรอก สิ่งที่ประชาชนต้องการคือความสงบสุขของสังคม นะถ้าบอกว่าจะทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยมันก็ต้อง รักสามัคคีกันส่วนเรื่องบทบาทฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน มันก็เป็นบทบาท การเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านไม่ใช่หมายว่าจะต้องมานั่งทะเลาะกันจะต้องมานั่งตีกัน ใช่ไหมหรือว่าต่อสู้กัน บทบาทในรัฐสภาบทบาททางการเมืองมันก็แล้วแต่ ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจนะถึงวันนั้น หลังจากรู้ผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ย มันถึงจะกำหนดได้ว่าใครจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ
เรากังวลไหมหลังๆเพื่อไทยดูเจาะจงพรรคภูมิใจไทยเป็นพิเศษ
<laughs> แสดงว่าอะไรอ่ะ
สสกทม
แสดงว่าอะไรอ่ะใช่ไหมแต่เราไม่เอาสิ เขาจะมาเจาะเขาจะมาพยายามที่จะ ใครก็ตามที่พยายามจะมา ทะเลาะเบาะแว้งพรรคภูมิใจไทยอยู่กับร่องกับรอยเสมอ เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งของใคร เราต้องการทำงานให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชน เราไม่เชื่อว่าความขัดแย้ง จะนำไปสู่ การแก้ไขปัญหาใดๆได้เราต้องทำให้บ้านเมือง มีความสงบสุขรักกันทำหน้าที่ไม่ใช่ว่าเอาความเกลียดชังเอา ความแตกต่างทางความคิดไปแล้วก็ไปหาเรื่องไปเพิ่มบทบาทให้กับตัวเอง ผมว่าประชาชนก็เบื่อ เบื่อมากๆแล้วแหละที่เห็นคนที่อาสามาทำงานให้กับ ประเทศ มัวแต่มานั่ง สร้างวาทกรรมแล้วก็ท้าตีท้าต่อยกันนี้มันไม่มันไม่ได้หรอกมันไม่เกิดประโยชน์อะไร เราทำงานเพื่อใครเพื่อประชาชนใช่ไหม แล้วประชาชนเห็นคนที่จะทำงานให้เขามัวแต่นั่งทะเลาะกันหาเรื่องกัน ข่มขู่กันนะ ใช้วาทกรรมสาดโคลนให้กันอย่างเงี้ย ประชาชนสบายใจไหม เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ยินคำพวกนี้จากพรรคภูมิใจไทยเด็ดขาด
โอ้โห
โอ้โฮ
เป็นไง
โอ้โฮ นิ่ม ๆ แต่เชือดมาก
คุณเฉลิมครับใครครับท้าตีท้าต่อย สร้างวาทกรรม
อืม
ข่มขู่กันสาดโคลนกันหาเรื่องกัน นะ โอ้ที่ชี้หน้าพอดีด้วย
แต่มันเป็นจุดเด่นของคุณอนุทินนะ
ชี้
ที่แบบ คือไม่วุ่นวายกับความขัดแย้งเลย พูดแล้วทำ
เออ
เน้นนโยบาย
แล้วเวลาไปพื้นที่หาเสียงเราก็เห็นจะพูดแต่นโยบาย
ใช่
นะพูดแล้วทำไอ้ที่ทำแล้วแล้วก็มีนโยบายใหม่ๆมาขาย
อื
นะ
ม
ส่วนถ้าเกิดว่าใครจองกฐินอันนั้นก็ไม่เป็นไรไปห้ามจิตใจคุณเฉลิมและพรรคเพื่อไทยไม่ได้หรอก ถ้าเกิดมั่นใจว่าตัวเองจะแลนสไลด์นะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตัวเองคะแนนไม่พอแล้วอย่าไปโทษโอ้นี่เผด็จการแทรกแซงตั้งรัฐบาลไม่ได้อย่าไปโทษ
<chuckles>
จงโทษกรรมของตัวเองที่ชอบสร้างวาทกรรมสร้างความขัดแย้ง
ค่ะ อืม
แล้วนโยบายหลักของตัวเองเนี่ย ก้าวพ้นผลประโยชน์ส่วนตัวของนายทักษิณแล้วหรือยัง ที่จะให้พรรคอื่นเนี่ยเข้าไปร่วมด้วย แล้วมันจะวนประเทศกลับไปสู่ความขัดแย้งเดิมๆเนี่ย ทั้งประชาชนและพรรคการเมืองหลายพรรค เขาไม่พร้อมที่จะร่วมด้วยไม่ใช่เรื่องเผด็จการไม่เผด็จการอะไรเลยนะ
อืม
วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยก็คือว่า แหล่งข่าวเปิดเผยกับมติชนก่อนนะตอนแรก
ค่ะ
ว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยเห็นแล้วว่า คุณเศรษฐาทวีสิน นะคุณเศรษฐาทวีสินจำได้ไหมนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะ
ค่ะ
คือคนที่อยู่ในข่ายจะอยู่ในบัญชี แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยด้วย
อ
อ่าอันนี้เป็นืรายงานข่าวในมติชน
ม ค่ะ
วันนี้ท็อปนิวฮะ ได้มีการต่อสายไปถามคุณสุทินคลังแสง รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยฮะคุณสุทินคลังแสง เอ๊ะคุณสุทินนี่เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
เสียดายนะ
เงียบ ๆ นะ
คุณสุทินเนี่ยจริงๆเนี่ยชั่วโมงบินเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคได้สบายเลย
อืม
แต่คุณหมอชลน่านเนี่ยที่มาแฟบปาดหน้าขึ้นไป
ค่ะ
นะเพราะว่าคุณหมอชลน่านเองเนี่ยอาจจะใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจตัวจริงมากกว่า แต่คุณสุทินเนี่ยเป็นคนหลักเลยนะเวลาอภิปรายสรุปปิดอะไรต่อมีอะไรก็ตามทีนะ
อืม ใช่
วันนี้คุณสุทินคลังแสงเนี่ยเปิดเผยกับท็อปนิวว่า